พูดถึงร้านอาหารแถวนี้เป็นไงครับพี่ปู อาหารอร่อยเยอะเนาะ
เอ่อ ใช่ค่ะเยอะค่ะได้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่พี่ก็ยังเลือกที่จะมาตั้งที่นี่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะก็เรามีเอกลักษณ์ของเราเอง
แล้วก็ทำอาหาร
นั่น
อ่
เพราะฉะนั้นคน
เอกลักษณ์ที่สุดใช่
า
ที่มาอยู่ที่เนี่ยต้องเป็น
ใช่ใช่
เออ
พวกที่เรียกว่าสุดยอดของสายอาหาร
yes
อืม
แล้วต้องมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองพี่ปูฝากร้านหน่อยครับ
ถูกต้อง
ค่ะก็ฝากร้านอาหารบ้านฉันซอยเรวดี4นะคะก็ถ้ามาจากหน้าปากซอยตรงถนนติวานนท์ไม่ไกลเข้าซอยมาปุ๊บซอยเรวดีปุ๊บผ่านซอย2แล้วผ่านซอย4เลี้ยวขวาเข้ามาเลย
อย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
บ้านฉันที่บอกนอกเหนือจากสถานที่ต่างๆแล้วอาหารก็ไม่ธรรมดา
ค่ะ
ใช่ครับใช่ดูแล้ว
อาหารที่นี่บอกต้องเป็นอาหารที่รักษาไว้ซึ่งอาหารไทยตั้งแต่สมัย เก่าแก่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยสวัสดีพี่เตครับสวัสดีพี่จิ๊บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และ
สวัสดี
พี่
สวัสดีแขกรับ
พี่อาร์ม
ปูสวัสดีครับ
เชิญของเราครับวันนี้เราอยู่
สวัสดีค่ะ
น่ารักที่สุด
กันที่ บ้านฉันครับพี่ปูสุภานัทจรูญพรภักดีครับสวัสดีครับพี่ปู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ปูก็ถือว่าเป็นคนที่เราคุ้นเคย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
บ้านฉันเนี่ยเอาพิกัดก่อนพิกัดคุณรู้จักแถวนี้ดี
ครับซอยเรวดี4นะครับซึ่งเป็นสายใหญ่เขาเรียกว่าซอยเรวดีจังหวัดนนทบุรีนะฮะแต่คนจังหวัดนนท์ก็เรียกว่าปริมณฑลของกรุงเทพเนี่ยก็รู้จักซอยเรวดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่าได้ลืมเรวดี4นะฮะเลี้ยวเข้ามาจะพบ
ครับ ครับเพราะที่นี่มีบ้านฉัน
โอ้โหแค่
เป็นร้านอาหารที่คุณแบบ
อืม
บอกว่าเป็นร้านอาหารลึกลับน่ารับประทาน
ครับ ครับ
ที่นี่มีร้านอาหารเยอะนะถัดไปอีกนิดนึงก็มีของคุณสันติเสวตวิมล
เยอะ
อ่าใช่
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
พี่หมูสันติ
แม่ช้อย
ครับ
เสวตวิมลนะครับ
นางรำครับ
ระดับแม่ช้อยนางรำ
นั่นเป็นระดับปูชนียบุคคลและรุ่นใหญ่แล้ว
แล้วก็จะมีร้านอาหารแถวนี้เยอะพูดถึงร้านอาหารแถวนี้เป็นไงครับพี่ปู อาหารอร่อยเยอะเนาะ
เอ่อ ใช่ค่ะเยอะค่ะได้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่พี่ก็ยังเลือกที่จะมาตั้งที่นี่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะก็เรามีเอกลักษณ์ของเราเอง
แล้วก็ทำอาหาร
นั่น
อ่
เอกลักษณ์
เพราะนั้นคน
า
ที่สุดใช่ใช่ใช่
ที่มาอยู่ที่เนี่ยต้องเป็นพวกที่เรียกว่าสุดยอดของสายอาหาร
เออ yes
อืม
แล้วต้องมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองอย่าง
ถูกต้อง
ใช่
อืม
บ้านฉันที่บอกนอกเหนือจากสถานที่ต่างๆแล้วอาหารก็ไม่ธรรมดา
ค่ะ
ใช่ครับใช่ดูแล้ว
อาหารที่นี่บอกต้องเป็นอาหารที่รักษาไว้ซึ่งอาหารไทยตั้งแต่สมัย เก่าแก่เป็นไงครับพี่ปู
ครับ
ใช่ค่ะอย่างอาหารเนี่ยถ้าอย่างอาหารส่วนที่ต้มแกงอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีคุณยายที่เขาทำแบบอาหารแบบไทยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำพริกกะปิสักจานหนึ่งต้องเป็นคุณยายทำจากจังหวัดตราดแล้วคุณยายที่นี่
ฮะ คุณยาย โอ้ โห
ค่อยเอาน้ำพริกกะปิมาใส่ส่วนผสมตามสูตร
เฮ้ย
นี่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 
ของคุณยาย แล้วก็อย่างเช่นอย่างถ้าเราเห็นปลากระพงเนี่ยสามรสอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเราไปทานทั่วไปเราอาจจะได้ มีส่วนผสมของน้ำจิ้มไก่ แต่ของเราไม่มี
อืม
อ๋อเข้าใจพี่อืม
เชฟของเราเนี่ย ทำโดยแบบผัดน้ำมะขามใส่ลงไป
โอ้โห
หวานเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามจริงๆแล้วก็หอมด้วยพริกแล้วผัดด้วยทอดฝีมือของเชฟจริงๆจะไม่ได้เอาส่วนผสมของสำเร็จที่อื่นแล้วมาใส่ต่อก็จะไม่มีเราพยายามแบบเป็นแบบ
อืม โอ้ นี่ไทยเดิมโบราณเลยครับ
ทำเองจริงๆทั้งหมด
อืม
พี่ปูแบบไปเป็นพิธีกรด้วยกันพี่ปูพูดบรรยาย
เนอะ
ใช่
อธิบาย
อาหารแล้วแบบ
ใช่
มันลอยขึ้นมาเลยนะพี่
พี่ปูรู้ไหมว่าแบบเขาเรียกว่าท้องร้องเลย
ใช่
ใช่ใช่
เมื่อกี้ฟังพี่ปูพูดเป็น
พี่ปู แล้วเมื่อกี้พี่ปูพูดนะผมหยิบมาขอโทษนะ
เออ
ก่อนเราจะรับประทานนะ อันนี้คือกะปิ
น้ำพริกกะปิ
อือฮึ
นะน้ำพริกกะปิที่เมื่อกี้พี่พูดว่ากว่าจะได้มาถ้วยเล็กๆแบบนี้เป็น
ต้องเป็นคุณยายอา
ใช่ค่ะ
ไงนะพี่
เราต้องไปเรามีคุณยายอยู่คนหนึ่งคุณยายอีกทีหนึ่งเหมือนกันที่จังหวัดตราดแกก็จะทำเนี่ยปีหนึ่งอะครั้งหนึ่งแล้วทำมาทีเยอะเลย
จังหวัดตราด อ๋อ
เราก็ซื้อมาจากคุณยายทีหนึ่งเนี่ยแล้วให้คุณยายที่เนี่ยมาปรุงอีกทีหนึ่ง
ครับ
โอ้โฮ
ขอโทษนะพี่ดมก่อนเพื่อนจริงๆนี่คือกลิ่นของแบบ
ครับ นี่เดี๋ยวนะก่อนจะดม
นะฮะ
กะปิที่แบบคือสุดยอดมาก
ก่ อนจะดมจะแอบเล่าให้ฟังนิดนึงเล่าแบบไม่เขินตัวเองนะ
ครับ
อา
เมื่อกี้ผมก็ตั้งใจฟังพี่ปูพูดไปเรื่อยๆนะยังสมองยังไม่ได้คิดอะไรนะ ได้ยินพี่ปูพูดเข้าหูเนี่ย เฮ้ย
ท้องร้อง
น้ำย่อยมา
ท้องร้อง ท้องร้อง
ช็อก
ลองดมดูเพื่อน
ช็อก
นี่จะ
จริงๆเรื่องจริง
เข้าทางจมูกด้วยเนี่ย
คือหอมมากอ่ะนี่คือกะปิเมืองตราดเลยพี่
อื้อฮือ
เคยเขาเรียกว่าเคย
จริงๆจริง
อืม
ๆหอมจริง
โอ้โห
อืม
หอมหอม
แค่ดมก็
ครับ
อ
แล้วก็คือิ่ไม่ต้องเยอะนะแต่ว่า
มนาสิกแล้ว อิ่มทางจมูกแล้ว
เออนะ
จับแล้วก็รู้เลยอ่ะ
เข้าปากจะแค่ไหนขอบคุณครับ
ว่าแบบคือมีคุณภาพมาก
สุดคลาสสิกนะครับ
ดูดิเดี๋ยวคุณดมดูดิ
อื้อฮือ
อันนี้คือ ชื่อเมนูว่า
ชุดนี้จะเป็นชุด
อ๋อนี่ชุดเนาะนี่ชุด
เซตบ้านฉัน
เนี่ยคือเซตบ้าน
อยู่ในเซตบ้านฉัน
อืม
ฉันจะมีน้ำพริกถ้วยนี้
โอ้โฮอยากจะช้อน
ใช่มีน้ำพริก
แล้วที่เนี่ยดูของดิโอ้โหผมก็แบบต้องวางเบาๆต้องอะไรเพราะสวยงาม
อานี่
นี่วัตถุ5ดาวเท่านั้นเลยวัตถุดิบ 5ดาวล้วนๆ
ของต่างๆที่พี่ปู
ชาววังชาววังคุณ
ผู้จัดสรรมาทั้งนั้นเลยค่ะใช่
จะสรรมาใช่ไหมฮะ
ละเอียดมาก
เนี่ยนะครับ
ประณีตพิถีพิถัน
ข้าวดูดิ ข้าวนี่ก็
อันนี้
เป็นสีแบบ
ใช่
เป็นผสมอัญชัน
อัญชัน
ข้าวสี
ใช่ป่ะฮะ
ใช่ข้าวอัญชันจึงเรามีพวกข้าว
ครับสีอัญชัน ครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย
ครับ
ข้าวหอมมะลิด้วยแล้วก็ข้าว
ครับ
ครับ
สังหยด ข้าวสังหยด
ข้าวสังหยดไง
อ๋อข้าวสังหยดครับ
ครับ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 
จะมีข้าวสังหยดด้วยก็จะมีให้เลือกแต่วันนี้เราเอาข้าวอัญชันให้
ครับ คือชุดในนี้ก็จะมีขนมจีนเนาะ
ค่ะ
นะครับมีแกง
มีแกง
นะครับแล้วก็มีชะอมมีกุ้งทอด
ใช่ค่ะ
มีไข่ต้มมี
แล้วก็ลาบ
ห่อหมก
เป็นลาบหมูลาบหมูห่อเส้น
แล้วก็มีตรงนี้สำคัญ
ค่ะ ตรงนี้เป็นลาบหมู
ตรงนี้ ลาบหมูคุณ
ลาบหมู
ลาบหมูห่อ
ลาบ
ห่อ
เส้น
หมูห่อเส้นคุณดูดิ
เส้น
ใช่ค่ะ
ลาบหมูห่อเส้นอันนี้ผมไม่เคยเห็น
ค่ะ
โอ้โฮ
ก็เป็นอย่างหนึ่งที่พวกเราควรอย่างยิ่งที่ต้องรับประทาน
ครับ
นะดูว่าเป็นไงลองเลยดีกว่า
อืม
นะครับลาบหมูห่อเส้น
ลาบหมูห่อเส้น
อันนี้คุณ
ลาบหมูห่อเส้น
เราเรียกว่าเส้นห่อลาบหมูได้ไหม
เดี๋ยวนะ
ได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวห่อลาบ
เขา
เหมือนกัน
ก็ได้
ก็ตั้งชื่อลาบหมูห่อเส้นเส้นห่อลาบหมูได้ไหมอะไรเงี้ยลองทานดู
สวย สวยมากครับสวย
ลองทานดูค่ะ
ขอบคุณครับพี่อาร์ม
มากๆเลย
เนี่ยลาบหมูห่อ
โอ้โฮอยากให้ซูม
เนี่ยดู
เยี่ยม
มาดูนะครับ
อ๋อแล้วคุณดูดิคุณดูแบบ
อื้อฮือ
คือ
วางมาบนใบ
ความ คือเส้น
นะฮะ
คือ
เราสองคนพูดไปก่อนผมตักแล้ว
ตัวที่ห่อเนี่ยคุณดูดิ
อืม
คือความบางของเนี่ยนะดูนะ
บางเฉียบเลยครับแป้งเนี่ย
ใช่
คือสวย
แต่ติดมาเป็นคำเลยนะครับ
แล้วดูความแบบเขาว่าละเมียดความละเอียดนะเนี่ยดูนะ
อืม หอม หอม
ตาสว่างโพลงเลย
อืม
มันกลมกล่อม
เซตนี้เท่าไหร่นะพี่ปู
เซตนี้อยู่399 บาท รวมน้ำพริกกะปิและก็ข้าวทั้งหมดเลย
ราคาแบบชื่นใจนะเพราะว่ากว่าจะประดิษฐ์ประดอยมาได้อย่างนี้นะ
โอ้โฮ 1,000 ก็ยอมนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ราคาแบบ
ครับ
แค่แบงค์500ยังมีทอนตั้ง100กับ1 บาท
ค่ะ
เมนูต่อไปครับที่พี่ปูแนะนำให้คุณจิ๊บคุณตือได้รู้จักเมนูนี้ครับ
ครับ
ปลากระพงสามรส อย่างที่เรียนไปตอนแรกว่าเราทุกอย่างเนี่ยถูกทำขึ้นมาใหม่สดๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ลองทานตรงนี้ไปจะรู้สึกว่า น้ำ เครื่องน้ำที่ราดกับปลาที่เราทอดปลาแบบกรอบแล้วเหลืองอย่างเงี้ย
อื้อ
ราดด้วยน้ำ
ฮือ
สามรสมันกลมกล่อมได้ทั้งความเปรี้ยวหวานของน้ำมะขามนะคะแล้วเผ็ดพริกที่เราไปผัดคั่วต้องลองค่ะว่ามัน
ขอบคุณครับ
พี่อธิบายได้
นุ่มเลยค่ะ
ทอดกรอบจนเหลืองอร่ามอย่างนี้
เนาะ ท้องร้อง
ภาษาผมเรียกว่าเหลืองทองคำ
พี่ปูผม
<laughs> ลองดูนะคะ
คือมีคุณค่า
เลือก ส่วนที่ดีที่สุดผมให้คุณ
ตั้งแต่การมอง
ได้ค่ะ
ครับขออนุญาต
ได้ค่ะ
ครับนะครับ
น่ารักอ่ะพี่อาร์มนั่งกลางสายตักนะผมสายตักเอา
ได้
โอ้โฮ
เข้าปาก
น่ารักที่สุดครับขอบคุณครับ
ลองดูค่ะ
ครับผมขออนุญาตลอง
ขออนุญาตรับประทานนะครับพี่โอ้โฮ
ค่ะ ลองดู
คือสามรสเนี่ย
บรรยากาศดีจริงๆ
นะ คุณดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะ
อืม
พี่ตือเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
ปลาสามรส ขออนุญาต
รสชาติต่างๆที่มันต้องมารวมตัวกันอย่าง
รับประทาน
อื
กลมกลืนเนี่ยมันไม่ง่ายและอีกอย่างปลาที่คุณใช้มันต้องสด
มๆ
เฮ้ย
จริงๆไม่งั้นคุณมีปัญหาแน่
กรอบ
กรอบอยู่ไหมคะ
อืม
กรอบครับแล้วก็น้ำจิ้มนี่พี่อาร์มเล่าน้ำจิ้มแล้วกัน มันเปรี้ยว
เดี๋ยวให้พี่อาร์มดื่มให้พี่อาร์มดื่มด่ำกับรสชาติก่อน
หวานเปรี้ยวหอม โอ้โหมันคลุกเคล้า
ส่วนผมจะบอกว่าแค่กลิ่นเนี่ยนะหาร้านอื่นไม่เหมือนจริงๆนะครับโดดเด่นมากๆครับ
นี่แน่
ผมอยากจะขออนุญาตลองอันนี้พี่แนะนำนะครับ
อันนี้เป็น แกงส้มชะอมกุ้ง
อื้อฮือ
ตัวน้ำของแกงส้มเนี่ยเราใช้เนื้อปลาทูน่า
คุณ
เนี่ย
เพราะนั้นเนื้อจะเนียน
แปลกเห็นป่ะ
ทานแล้วนุ่มเลยค่ะไม่มีก้างแล้วก็ไม่มีมันมีความนวล
ขอบคุณมากครับ
นวลแล้วเวลา
ตัว
น้ำนี่จะคือเหมือนสมุนไพรค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ดื่มไปแล้วให้แบบอาหารไทยนะคะมีรสชาติแล้ว
ครับ
ทานกับข้าวก็อร่อยทานเปล่าๆก็ยังได้
อืม
แล้วพี่ไปเจอได้ไงว่าต้องเป็นปลาทูน่า
โอ้โฮพี่ละเมียดไมมาก
คือคุณยายแกก็เห็นว่าร้านเราเนี่ยผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะเวลาเข้ามาทานเราอยากให้อาหารทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องแกะไม่ต้องมีก้าง
อืม
แล้วให้ทานง่ายๆแล้วยังคงความรสชาติเป็นอาหารไทยที่มี รสชาติจัดจ้านนั้นเวลาทานไปจะรู้สึกว่าชุ่มคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กุ้งที่นี่ก็ค
อย่างนี้
ไม่มี
ือต้อง
เลยค่ะ
เปลือกนะครับเออหัวหางออกหมดแล้ว
เอากุ้ง ผมเรียกว่าตัวใหญ่ดีกว่านะครับแล้วก็สดคือคุณเห็นแล้วคุณก็รู้เลยว่ากุ้งที่นี่สดคัดเลือกตัดหัวออก
ครับ แล้วแกะจนนี่มีติ่งปลายตรงนี้ก็ยังอยู่มันสดจริงครับเนี่ยแล้วความประณีตนะครับไม่มีเขาเรียกว่าส่วนที่เป็นกระดูกหรือเปลือกกุ้งอยู่เลยนะครับเนี่ย
นะครับ ดู ที่นี่เอา
มาแล้วผู้ใหญ่หรือ
ไข่
คนที่รักจะชอบนะครับ
ชะอม นะครับอยู่ในนี้เลยเพื่อให้น้ำของ
อืม อืม หนึบ
แกงส้มเนี่ยได้ซึมซับเข้าไปในเนื้อของไข่
พี่อามผมบอกงี้นะ
ครับ
ถ้าผม มานะแล้วผมกำลังหิวตาลายนะครับ ผมยังไม่ต้องสั่งเมนูอย่างอื่นเลยนะ
<laughs> ครับ
อืม
หรือว่าสั่งแล้วก็รอได้แต่ถ้าเพียงแค่มีแกงส้มชะอมกุ้งเนี่ยมาร้อนๆมาก่อนเนี่ยควันฉุยๆเนี่ยนะหนึ่งถ้วยนะแล้วก็มี ข้าวสวยร้อนๆ
รอเลยยังมีอยู่2เมนูที่อยากพูดถึง
โอ้ มาครับมาครับ
วันนี้พี่ปูอยากแนะนำให้คุณได้รู้จักเมนูนี้ครับพี่ปูไก่ทอดบ้านฉันถ้า
เค ใช่ค่ะ
ครับ
ลงว่ามีชื่อร้านมาเกี่ยวข้องแสดง
เรา
โอ้โฮแสดงว่าต้องเป็น
ว่าพี่ต้องมีสูตรพิเศษ
ก็เป็นสูตรของเราเองโดย
นะครับ
โอ้โฮน้ำจิ้มไม่เหมือนที่อื่นนะคุณ
มีเป็นข้าวเกรียบรองอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
เราก็เน้นความกรอบทั้งจาน
อ๋อนี่ดูความเป็นข้าว
อาๆอ๋อครับ
กับแกล้มกัน
เกรียบ
ขอบคุณครับโอ้โ
นี่
ดู
ฮ
ข้าวเกรียบนี่ก็เป็นข้าวเกรียบว่าวเนาะ
ผมว่าไมโครโฟน ไมโครโฟนที่ติดอยู่ที่อกเสื้อผมเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นข้าวเกรียบบางรุ่นใหม่นะครับ
จะไวขนาดได้ยินเสียงเวลาผมเคี้ยวแล้วเสียงกรอบเนี่ยนะครับมัน
กรอบ
crispy มันกรอบเรียกว่า ถึงหูเลยนะ
อืม
อันนี้ดีกว่าครับอันนี้ดีกว่าเมนูสุดท้ายครับ
อันนี้เป็นต้มส้มปลากระบอก
นี่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพ
ครับ
นะคะเพราะว่า
ต้มส้มปลากระบอก
ใช่ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหาทานยาก
อันนี้
ไทยแท้
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าเป็นไฮไลท์วันนี้
ไทยแท้
ต้มส้มปลากระบอกเนี่ยคือเราเคยแต่ได้ยินชื่อโดยเฉพาะในนวนิยายในอะไรต่างๆนานานะ
สำหรับไทยแท้
อา
ครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครทำนะ
ใช่ครับ
น้อย
อาจจะเป็น
ใช่ครับ
น้อย
เพราะเรื่องปลากระบอกก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้แบบ
ใช่ครับ อาใช่
ง่ายๆ แล้วก็วิธีการทำต้มส้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ง่ายคุณการทำต้มส้มเนี่ยคุณไม่แน่จริงอย่าได้คิดทำนะครับ
อามันไม่
ถูก
เพราะว่า
กลมกล่อมจริงมันไม่ใช่ต้มส้มนะ
มันไม่ได้ทำง่ายพี่ปูฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากร้านอาหารบ้านฉันซอยเรวดี4นะคะก็ถ้ามาจากหน้าปากซอยตรงถนนติวานนท์ไม่ไกลเข้าซอยมาปุ๊บซอยเรวดีปุ๊บผ่านซอย2แล้วผ่านซอย4เลี้ยวขวาเข้ามาเลยร้านอยู่ประมาณกลางซอยของซอยเรวดี4นะคะร้านอาหารบ้านฉันจะมีป้ายขึ้นอยู่ว่าร้านอาหารไทย Authentic Cuisine นะคะ
ขอบคุณพี่ปูครับสุภานัทจรูญพรภักดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
วันนี้ผมพี่ตือพี่จิ๊บและพี่ปูลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ร้านต่อไปวันนี้ไทยนิยมขอชมว่าบ้านฉันอร่อยมากๆครับผม
อร่อยมากครับผม